สำหรับโรงแรมที่เราจะพักคืนแรกของทริปยุโรปตะวันออกนะคะ มีชื่อว่า Best Western Amedia Wells นะคะ พักอยู่ที่ออสเตรียค่ะ อันนี้ก็คือภาพสภาพห้องรวมๆของเรานะคะ จะสังเกตได้ว่าโรงแรมที่ยุโรปนะคะ จะไม่มีแอร์เป็นเพราะว่าอากาศหนาวตลอดทั้งปีค่ะ เราพักเป็นแบบเตียงคู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันค่ะ ค่ะ ห้องน้ำก็โอเคเลยสะอาดใหญ่โตใช้ได้ค่ะ นี่คือโรงแรมที่เรามาพักที่ออสเตรียนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือบริเวณหน้าโรงแรมค่ะ นี่นะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นเลยทีเดียว โรงแรมที่เรามาพักเมื่อคืนในออสเตรียนะคะ ชื่อว่า Best Western Amedia Wells นะคะ อันนี้บริเวณรอบๆหน้าโรงแรมค่ะ สวยมากเลยนะคะ มีกลิ่นไอของออสเตรีย สำหรับที่พักคืนที่ 2 ของเรานะคะ วันนี้เราจะมาพักกันที่กรุงปรากค่ะ โรงแรมมีชื่อว่า Iris Hotel Eden นะคะ ก็จะสังเกตได้ว่ากว้างขวางนะคะ แล้วก็น่านอนเลยทีเดียวนะคะนี่อันนี้คือห้องน้ำค่ะ นี่คือโรงแรมที่เรามานอนเมื่อคืนนะคะ อยู่กลางกรุงปรากค่ะสำหรับอาหารเช้ามื้อนี้ในกรุงปรากนะคะ ก็จะเป็นแนวขนมปังขนมสลัดค่ะ แล้วก็กาแฟน้ำแอปเปิ้ลนะคะสำหรับโรงแรมวันที่ 3 ของเรานะคะ วันนี้เรามาพักกันที่เบอร์โนค่ะ ชื่อโรงแรมมีชื่อว่า Oria Congress Hotel นะคะเบอร์โนอยู่ที่เมืองเบอร์โนเรายังคงอยู่ที่สาธารณรัฐเช็กค่ะ จะสังเกตได้ว่ามีเป็นเตียงเสริมเตียงที่ 3 ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้คือภาพรวมนะคะเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือห้องน้ำนะคะ อันนี้คือโรงแรมที่เรานอนในกรุงเบอร์โนนะคะ เป็นเมืองที่ใหญ่อันดับ 2 ของประเทศสาธารณรัฐเช็กค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นโดยรอบๆของโรงแรมนะคะ อันนี้คือตู้ ATM ในสาธารณรัฐเช็กนะคะ อยู่เมืองเบอร์โนค่ะ นี่นะคะ สามารถแปลงจากเช็กเป็นยูโรได้นะคะ อาหารเช้าวันนี้นะคะ วันนี้นะคะ โรงแรมคืนที่ 4 ของเราเรามาพักกันที่ฮังการีนะคะ กรุงบูดาเปสต์ฮังการี ชื่อโรงแรมว่า Leonardo Hotel นะคะ ตอนนี้เราอยู่ใจกลางกรุงบูดาเปสต์เลยค่ะ อันนี้คือภาพ โดยรวมนะคะ อันนี้เป็นอย่างนี้ แต่จะมืดๆนิดนึงนะคะ ค่ะ อันนี้ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำมันเป็นอย่างนี้นะคะ ตอนนี้ เรามาถึงโรงแรมในฮังการีแล้วนะคะ ตรงฝั่งตรงข้ามของโรงแรมนะคะ มีร้านไอศครีมเจลาโต้ด้วยค่ะ แล้วก็มองไปทางนี้นะคะ ก็จะมีร้านนั่งอยู่พอสมควรเลยนะคะ
Das ist alles halb so schlimm. Machen wir noch einen Ausbruchversuch?
Nein, mir reicht's.
Mann, Lila bleibt aber lange weg. Hoffentlich macht sie wenigstens Fortschritte bei Zapp Brannigan.
Möchtest du den Rest vom Champagner?
Nein, außerdem heißt es Champagner.
Du meine Güte, nein!
Das ist doch nicht weiter schlimm.
Ich bin so einsam und ich dachte, du, ein befreundeter Captain, würdest
บริเวณหน้าโรงแรมนะคะ ตอนนี้เราอยู่กลางกรุงบูดาเปสต์นะคะ อยู่ประเทศฮังการีค่ะ ก็เมื่อคืนนะคะ เราก็ไปกินเค้กที่คาเฟ่ตรงริมฝั่งนู้นมานะคะ ทางนี้ก็จะมีร้านรวงนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นร้านไอศครีมเจลาโต้ค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังรอทานข้าวเช้าอยู่ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นตรงนั้นสักแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะตัวนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่เช้านี้ที่ฮังการีค่ะ ด้านหลังจะเป็นร้านไอศกรีมเจลาโต้นะคะลองดูฮังการียามเช้าอยู่แถวๆโรงแรมค่ะ เดี๋ยวลองดูฝั่งนี้นะคะ นี่ ด้านหลังก็ยังมีร้านรวงอีกแต่ว่าเขาจะเปิดกลางคืนค่ะ นี่ บ๊ายบาย นี่โรงแรมที่เรามานอนนะคะ อยู่กลางกรุงบูดาเปสต์ฮังการีค่ะ สำหรับอาหารมื้อเช้าวันนี้นะคะ เราจะเน้นเป็นขนมเป็นโยเกิร์ตนะคะ ซีเรียลแล้วก็ขนมปังทาแยมค่ะ ผลไม้ก็จะเป็น องุ่นนะคะ สำหรับคืนที่ 5 ของเรานะคะ เรามาพักที่โรงแรมที่ชื่อว่า Senator ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่กลางกรุงเวียนนานะคะ เราจะพักกันที่กรุงเวียนนาออสเตรียค่ะ ที่พักก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะประมาณนี้เช่นกันค่ะ จากโรงแรมนะคะ วันนี้เรามาพักกันที่กรุงเวียนนานะคะ เราจะไปเดิน ใกล้ๆกับโรงแรมค่ะ ก็จะมีร้านกาแฟ เดี๋ยวเราไปดูไปกินกาแฟ ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเวียนนานะคะ ตอนนี้ยังมีรถรางอยู่เลย เราไปกินกาแฟที่ร้านนี้กันค่ะสำหรับอาหารมื้อเช้าในวันนี้นะคะ ก็จะเริ่มเป็นผักแล้วนะคะ เป็นผลไม้ซีเรียลนะคะ สำหรับโรงแรมคืนที่ 6 ของเรานะคะ วันนี้เรามาพักกันที่ซาวบวกค่ะ เรายังอยู่กันที่ออสเตรียนะคะ ที่พักก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ มีมุมแบบนี้ด้วย ห้องตรงไหน ห้องน้ำประมาณนี้นะคะ สำหรับโรงแรมคืนที่ 7 ของเรานะคะ คืนนี้เรามานอนกันที่มิวนิกเยอรมนีค่ะ โรงแรมชื่อว่า NH Hotel นะคะ อยู่ที่มิวนิกค่ะ จะมีมุมทานข้าวแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมุม เป็นบาร์เล็กๆนะคะ สามารถดื่มได้ นะคะ นี่ น่านอนทีเดียวค่ะวันนี้ สำหรับห้องน้ำนะคะ ก็สะอาดสะอ้านน่าเข้ามากเลยค่ะ นี่คือโรงแรมคืนสุดท้ายที่เรามานอนกันในมิวนิกนะคะ
Die Haut als Parfum. Ich dachte, ich brauche keinen Swiffer. Aber dann sah ich, wie leicht der Bodenwischer jedes Mal nach dem Föhnen meine Haare aufwischt. Wow! Und für den täglichen Schmutz nehme ich einfach die feuchten Bodentücher. Für einen perfekt glänzenden, sauberen Boden. Und das mit nur ein